สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับวันนี้ผมพามาดูที่ ติดถนนเส้นแก้งคร้อหนองเรือ เส้นนี้ครับแก้งคร้อหนองสังไปหนองเรือไปขอนแก่นได้ ติดถนนเลยครับนะครับอันนี้คือถนนเส้นหลัก แต่ที่แปลงนี้จะติดถนนสองด้าน คือติดถนนเส้น สาธารณะตรงนี้ที่ผมเดินอยู่นะครับ แล้วก็ติดด้านหน้าก็คือ ถนน ทางหลวง แก้งคร้อมาหนองสัง นะครับ ขี่เข้าไปตรงนี้ก็คืออีก ห้าร้อยเมตรก็ถึงบ้านหนองสังครับ จะเป็นแปลงนี้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมบินโดรนให้ดู นู่นครับตัดไปตรง ที่รถคันนั้นขี่มานะครับแล้วก็ตัดเข้าไป มุมนี้ก็จะเข้าไปตรงถนนสาธารณะตรงนี้ นะครับ เป็นที่นาสวยๆ ติดถนน ตรงนี้ก็จะเป็นสระ ของเจ้าของที่ สระเล็กๆนะครับ สวยอยู่ครับที่ดินแปลงนี้หันหน้าไป ทางทิศตะวันตก ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขา ช่องฝาง เข้ามาตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะก็คือที่แปลงนี้เข้าได้สองทาง ติดถนนด้านหน้า ทางหลวงและติดถนนด้านข้าง สาธารณะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านคนมาอยู่หมดแล้วครับนะ สวยครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับถ้าใครอยากได้ที่สองไร่ติดถนน ทางหลวงเส้นแก้งคร้อหนองสัง นะครับ ที่มองเห็นนั่นก็คือถนน แก้งคร้อหนองสังครับรถวิ่งอยู่นั้นครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงผมถ่ายมาถึงเถียงนาน้อยนะครับเดี๋ยวผมบินโดรนให้ดู ใครสนใจก็ติดต่อมาครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สวยๆครับเอาไว้เปิดร้านทำบ้าน